สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ขอแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะคะ ธูปไอ้ไข่นะคะ งวดประจำวันที่ 26 นะคะ เดือน 7 2564 ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ มาลุ้นกันค่ะ เลขธูปจากไอ้ไข่นะคะ อันนี้เป็นหลอดสีขาวนะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะว่าทำไมไม่มีหลอดเนาะ เลขธูปแม่น้ำหนึ่ง แนวทางรัฐบาลไทยแอดได้ลงไปให้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า บางคนอาจจะยังไม่ได้ชมเนาะ ก็ไปย้อนดูให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ แนวทางเลขธูป จุดคืนวันพระใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋า แนวทางหวยรัฐบาลไทยค่ะ ใครยังไม่ชมเนาะ บูชามาครั้งแรกค่ะ บูชาปู่อนันตนาคราชนะคะ มาจากแม่น้ำหนึ่งเนาะ เลขธูปแม่น้ำหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครยังไม่ชมก็ไปกดติดตาม รับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าที่แอดลงไปมันไม่แจ้งเตือนค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ตัวแรกมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า 2นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดชมเพื่อความบันเทิงค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 26 นะคะ ขอโชคลาภจากไอ้ไข่นะคะ จากธูปไอ้ไข่เนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 26 นะคะ เดือน 7 2564 ค่ะ เมื่อวานแอดก็ได้จุดธูปของแม่น้ำหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าแนวทางหวยรัฐบาลไทยค่ะ ใครอยากลองเอามาเสี่ยง แนวทางหวยรัฐบาลลาวก็ได้นะคะ เผื่อมีคนชอบเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า ตัวที่สองก็น่าจะเป็น2ค่ะเพื่อนๆจ๋า 2 2 ลุ้นกันค่ะตัวที่3เนาะจะเป็นอะไรค่ะ ย้ำนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครชอบก็ลองนำไป พิจารณาดูนะคะเพื่อนๆจ๋า ครั้งแรกนะคะกับการจุดธูปขอพรขอโชคลาภ จากไอ้ไข่ค่ะเพื่อนๆจ๋าแนวทางหวยรัฐบาลลาวค่ะ งวดแรกนะคะ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภเฮงๆทุกคนค่ะ แอดงงกับการลงคลิปกับเพื่อนๆจ้าเวลาแอดลงคลิป จะไม่ค่อยแจ้งเตือนค่ะเพื่อนๆมีหลายๆคนทักเข้ามาถามนะคะ เขากดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะแต่เวลาแอดลงคลิปเขาจะไม่เห็นคลิปแอดค่ะเพื่อนๆจ้าไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อที่จะให้คนอื่นเขาได้เห็นคลิปเนาะเพื่อนๆจ้า เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ หาแนวทางมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครชื่นชอบในตัวเลขนะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวที่3เริ่มมาแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆหรือว่าใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ น่าจะเป็น7ค่ะเพื่อนๆจ้า7กับ1ตัวเดียวกันนะคะตัดเล่น2ตัวค่ะก็จะมี227นะคะ2112เนาะ22ค่ะเพื่อนๆจ๋า2772ค่ะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็เพิ่งจุดให้ครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ ขอโชคลาภจากธูปไอ้ไข่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ